สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเช่นเคยนะคะ เรื่องของดวงอาทิตย์กับชีวิตนั่นเองนะคะ วันนี้ครูเจนจะมาพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศนะคะ การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางท้องฟ้าในเวลากลางวัน จากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งทำให้โลกของเรานะคะเข้าสู่เวลากลางคืน ซึ่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ยังทำให้เรากำหนดทิศได้อีกด้วยนะคะ ในแต่ละวันคนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ข้ามขอบฟ้าจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่ แต่เป็นเพราะโลกของเรากำลังหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์จึงทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ในขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ ขออภัยค่ะ ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เราจะมองเห็นวัตถุบนท้องฟ้าเปลี่ยนตำแหน่งไป โดยที่เราไม่รู้สึกว่าโลกกำลังเคลื่อนที่หรือหมุนอยู่ แต่เราจะรู้สึกว่าวัตถุบนท้องฟ้านั้นกำลังเคลื่อนที่ ปรากฏการณ์เกิดขึ้น และการตกของดวงจันทร์ อ่า ดวงอาทิตย์นะคะเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง จึงทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่จากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะดังนี้นะคะ โลกของเรานะคะ จะหมุนรอบตัวเองทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในทางทิศตะวันออก และดวงอาทิตย์ตกในทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ ดังรูปที่แสดงในตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูรูปหมายเลขหนึ่งนะลูก เมื่อโลกหมุนรอบ อ่า เมื่อโลกเริ่มหมุนนะลูก คนบนโลกเริ่มมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น จึงกำหนดให้ทิศนี้เป็นทิศตะวันออกนะคะ ต่อมาเมื่อโลกหมุนต่อไป คนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆสูงขึ้นจนตรงศีรษะในเวลากลางวัน เมื่อโลกหมุนต่อไป คนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยต่ำจนลับขอบฟ้า จึงกำหนดให้ทิศนี้เป็นทิศตะวันตกนะคะค่ะ ในส่วนของการกำหนดทิศนะคะ เราสามารถกำหนดทิศได้โดยการดูจากการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ซึ่งจะกำหนดทิศตะวันออกเป็นหลักดังนี้นะคะ ในตอนเช้าเมื่อเราหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์ขึ้น ทิศนั้นจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ลูกคุณครูจะแทนด้วยตัวอักษรตัว อี ใหญ่นะคะ ส่วนด้านขวามือของเรานะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ จะเป็นทิศใต้นะคะ แล้วด้าน ซ้ายมือของเราจะเป็นทิศเหนือ ในส่วนของด้านหลังของเราจะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่ง ถ้านักเรียนจะกำหนดทิศได้นักเรียนต้องสังเกตตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนนะลูก ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะกำหนดให้เป็นทิศตะวันออกนะคะ เด็กๆ ด้านหน้าของเราจะเป็นทิศตะวันออก และส่วนด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศตะวันตก ในส่วนของซ้ายมือจะเป็นทิศใต้และขวามือจะเป็นทิศอ๋อขออภัยค่ะ ซ้ายมือของเราจะเป็นทิศเหนือ ส่วนซ้ายมือของเราจะเป็นทิศใต้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ครูเจนก็จะทดสอบความเข้าใจของนักเรียน โดยการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน ในหน้า สองร้อยหนึ่ง นะคะ เล่มสีฟ้า โดยให้นักเรียนวาดแผนภาพที่อยู่บ้านของตนเอง พร้อมกับกำหนดทิศนะคะ จากการขึ้นและตกของดวงจันทร์ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโอของครูเจนในหน้านี้ได้เลยนะคะ เด็กๆ ในหน้าที่มีการกำหนดทิศ หรือนักเรียนจะดูในหนังสือเรียนของเราก็ได้นะคะ ตัวอย่างให้นักเรียนกำหนดทิศตามนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาข้อสองใหญ่เขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ โดยข้อที่หนึ่งแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เป็นอย่างไรนะคะ ตัวอย่างคำตอบของครูเจนก็คือ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเสมอ แบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เป็นแบบครึ่งวงกลม ในส่วนของข้อที่สองปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ ปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองในทาง ทิศทางทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง และข้อที่สามหากเรายืนหันหลังให้ทางทิศตะวันออก ทิศที่เหลืออีกสามทิศจะอยู่ทางด้านใดของเราบ้างนะคะคำตอบก็คือขวามือของเราจะเป็นทิศเหนือ ซ้ายมือของเราจะเป็นทิศใต้ และด้านหน้าของเราก็จะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเจนก็จะขอตัวลานักเรียนไปก่อนนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะไม่เข้าใจในภาระงานสามารถย้อนรับชมคลิปวิดีโอของคุณครูหรือจะทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูเจนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ